เฮ้ยอีกแล้วเจ้า Seek เป็นไรเนี่ย ก็นายเป็นคนนี่ นายไม่เข้าใจหรอก แน่ใจนะว่าฉันเป็นคน อ่ะมีอะไรว่ามา ที่นายฝึกวิ่งให้ฉันข้างก่อนน่ะ ฉันก็ฝึกไปแล้ว เอาไปใช้แล้ว ไม่เห็นจะไล่ใครทันเลย วิ่งทั้งวันทั้งคืนก็ยังตามคนไม่ทัน มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย ถ้านายฝึกวิ่งไปแล้วยังตามคนไม่ทัน ถ้าอย่างนั้นต้องมีตัวช่วยหน่อย อ่ะ ที่แห่งนี้ นายต้องฝึกวิ่งเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือ นายต้องคลิกไปด้วย ต้องคลิกไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องคลิกเนี่ย คนที่ให้เสียงพวกเราเนี่ย เขาจะคลิกเอง แล้วยังไงต่อ นายเห็นมุมขวาล่างตรงนั้นไหม นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่ารถ นายสามารถใช้รถตามคนได้ใน map นี้ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ มีทั้งรถยนต์ สกูตเตอร์ก็มี แต่ว่าบางอันเนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่า Robux ในการซื้อ ก็ดูดีๆแล้วกัน นายน่าจะมีติดตัวอยู่นะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ฉันมีติดอยู่ Robux ใช่ไหม ส่วนสัตว์เลี้ยงก็อยู่ที่ตู้ซ้ายขวาตรงนี้ นายสามารถเปิดได้เลย อ่ะ ลองไปวิ่งดูก่อนแล้วกันสักรอบหนึ่ง หลังจากที่คนวิ่งหนีเราวิ่งหนี วิ่งหนีกันไป ไม่เคยจะตามทัน วันนี้เราจะตามทุกคนให้ทัน โอ้ ความเร็วผมเพิ่มขึ้นมาทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ความเร็วสูงสุดของผมตอนนี้หกสิบ เจ็ดสิบ คลิกเร็วกว่านี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เจ้า Seek มันเริ่มเมื่อยละร้อยยี่สิบแล้ว เตรียมตัว วิ่งเลยนะครับ นี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะไปเอารถมาจากไหน สุดยอดเลยผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับ เร็วงี้ขี่รถตั้งนานแล้ว คลิกแล้ววิ่งทำไมในเมื่อเรามีรถได้ขี่ ขอบคุณมากเลยนะยูสเกะที่แนะนำเรา อ่ะไป ไปเรื่อยๆ แต่ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ารถยังไม่ค่อยแรง ประตูที่สองทำไมมันไกลอย่างนี้ เมื่อไหร่จะถึง ผมต้องผ่านไปให้ได้ มีเวลาอีกหนึ่งนาที ประตูที่สอง ประตูที่สอง เออ ผ่านประตูที่สองมาแล้ว หลังจากผมผ่านประตูมาผมก็ได้ถ้วย ถ้วยนี้น่าจะไว้ซื้อสัตว์เลี้ยงใช่ไหม จอดแล้วกัน กลับไปตรงนู้นก่อน ลดความ <laughs> โอเคยูสเกะ เราเข้าใจแล้ว แล้วก็ต้องวิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เพื่อเก็บถ้วย มี booster booster คือสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีอันนี้คือ rebirth rebirth จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ความเร่งแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้วยรางวัลโอ้มันเหมือนแบบนู้นเลยนะ <laughs> มันเหมือนกันเลย อ่า แล้วก็มีร้านค้า มี boost ด้วย เออ boost ราคาไม่แพง boost ถ้วยเอาเอามาแล้วกัน boost ถ้วยคูณสองกี่นาทีเนี่ยสิบห้านาที boost ถ้วยคูณสาม แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งสิบห้านาที แล้วก็ซื้อถ้วยสักสักห้าพันแล้วกันนะ ห้าพันถ้วยสองร้อยสิบห้า Robux ห้าพันตรงนี้ไม่ได้เลย ที่ซื้อได้คือตรงนี้ ถ้วยหนึ่งพัน เปิดมาตัวหนึ่งก่อน โอ้ Mega Booster อ๋อเป็น booster โอ้อยู่ตรงนี้เลย มันไฮเทคมาก หน้าตาเหมือนกันหมด เปลี่ยนสี ใส่ได้สามอันพอดี โอเค craft ได้ด้วย เอาละ ต่อไปก็คือรถ รถคันเมื่อกี้ อันนี้เคลมได้ อ๋อ ยังไม่ได้ อันนี้เคลมได้ โอ้โห ไปส่งพิซซ่าใช่ไหมเนี่ย ผมอยากได้รถแรงๆครับ เอามอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกัน สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพิ่มอัตราเร่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคันนี้ล่ะ อันนี้เพิ่มอัตราเร่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้ได้ถ้วยด้วยเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เข้ามานี่ก็ซื้อไม่หยุดเลยนะ Seek อ่ะ เตรียมตัว ใส่แล้ว วิ่ง auto ได้ด้วย โอ้ดีมาก โอ้ สุดเท่ เท่ไปเลยเจ้า Seek โอ้โห speed ตอนนี้ หมื่นสองพัน ดูสิ จะถึงปลายทางไหม อ่ะ เดี๋ยวพักสองมานะฮะ จะเห็น Seek รูปแบบใหม่ วิ่งตามไม่ทัน ขับมอไซค์เลย ผ่านมาครึ่งทาง speed สูงสุด หมื่นสองพัน โดยที่ไม่ต้องบังคับอะไรเลย ไปเอง เร็วจนหน้าเบี้ยวเลยอะ Seek นี่แหละครับที่ผมต้องการ ผมจะวิ่งไล่คนวิ่งตามคนไปเรื่อยๆ คนจะได้หนีผมไม่ได้ ไม่ถึงปลายทางฮะ ไม่เป็นไรเจ้า Seek เอาใหม่ เมื่อกี้นายไม่ ลด <laughs> ลดความทุกรอบ เราคิดว่าเราทำได้แล้ว เราน่าจะตามคนทันแล้วนะ อย่างนั้นเราขอตัวไปไปวิ่งไล่จับคนก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่นะยูสเกะ อ่ะได้เลยโชคดีแล้วกันนะเจ้า Seek แล้วเจอกันใหม่ นาย นายคือแฝดเหรอ นายแต่งตัวเหมือนกันเลย โอ้โห เพื่อนไปเร็วมาก อย่างนี้เราจะตามทันไหมเนี่ย เอาละเตรียมตัวเจ้า Seek นี่ไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย ออกตัวแรงมาก <laughs> ทีนี้ อ้าว เออ แต่เราต้องวิ่งตามคนไม่ใช่เหรอ จะบอกว่าเราตามคนไม่ทันไม่ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าคนตามเราไม่ทัน นายต้องวิ่งชนะตรงนี้ให้ได้ รอบที่สามเมื่อกี้นายยังไม่ผ่าน ไปให้ได้ไปให้ได้ รถอย่างเท่ โอ้โห ถนนกว้างขึ้น มีเวลาอีกหนึ่งนาที เฮ้ย รอบนี้น่าจะทัน น่าจะทัน น่าจะทัน เพื่อนข้างหลังก็ตามมาเกือบทันแล้ว เหลือเวลาอีกสี่สิบกว่าวิ กับอีกครึ่งทางของช่วงหลัง เพื่อนข้างหลังมาเกือบทันแล้วฮะ เขาตามมาติดๆ แสดงว่า speed สูงสุดของเขาเยอะ แต่ว่าอัตราเร่งอาจจะยังไม่เยอะเท่าเรา เราอัตราเร่งสูง แต่ speed น่าจะสู้เขาไม่ได้ เขาตามมาแล้ว มนุษย์จะตามเรามาแล้ว ไม่ได้สิ ไม่ได้ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ยอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ <laughs> เพื่อนไปเร็วมาก ต้องผ่านให้ได้ เย้ ผ่านแล้ว โอ้โห คนแซงไปหมดเลย เสียชื่อ Seek เลย หน้าทิ่มดิน ไม่ได้ไม่ได้ ยอมไม่ได้อย่างนี้อ่ะฮะ เนี่ยอัตราเร่งเราแรงมาก แต่ speed เราช้า แต่รอบนี้ผ่านก็น่าจะได้ถ้วยเยอะ เดี๋ยวซื้อ booster หมื่นหนึ่ง ดูซิมนุษย์จะตามเราทันไหม คนเดิมฮะข้างล่างตามมาอีกแล้ว อัตราเร่งเขาไม่ทันเราแต่ speed เขาเยอะกว่าเรา นายจะมาแซง Seek อย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เรายอมไม่ได้ โอ้ได้มา เก้าพัน ฮะ อันหลังสุดอะได้เยอะ อีกรอบหนึ่งฮะ อีกรอบหนึ่งก่อน รถแรงขึ้นครับหลังจากที่ผมคลิก เออไม่ใช่สิ หลังจากที่ คุณพี่เขาคลิกให้ผมนะครับ รถผมแรงขึ้น ไปเร็วมาก ผมต้องการ หนึ่งหมื่น ถ้วยรางวัล เพื่อไปซื้อตัว booster ตัวใหม่ ที่น่าจะแรงกว่านี้ อ่าฮะอ่าฮะเพื่อนตามมาติดๆเกือบทันนะเพื่อน เอ๊ได้แล้วหมื่นสอง อ่ะฮะ หน้าทิมดินต่อ โอเค ได้เวลา เปิด booster หนึ่งหมื่น เปิดมาอันหนึ่ง ขอดีๆหน่อยครับ common อีกแล้ว ตัว boost ตัวใหม่ไปแบบเอียงๆเฮ้ยเพื่อน ออกตัวก่อนได้ยังไงเนี่ยคนนี้ อ่าฮะโอ้โหไปเร็วมากนี่ยังไม่ได้คลิกนะ สูงสุดคือ หมื่นแปดพัน speed หมื่นแปดพัน โอ้โหเพื่อนตามมาติดๆเพื่อนตามมาติดๆในที่สุดเจ้า Seek นะฮะนำไปไกลเลยเพื่อนน่าจะตามไม่ทัน เพื่อนเท่าไหร่ speed โอ้ speed เพื่อน สามหมื่น ฮะ speed เขาเยอะกว่าเราแต่อัตราเร่งคือเราเยอะกว่า เพราะว่ามี boost เรา boost ไป อืมอัตราเร่งก็สำคัญ speed ปลายก็สำคัญ นี่ไปอีกรอบหนึ่งไม่น่าจะได้มั้งรอบนี้ อ่าฮะแต่นอกรอบไป โอ้โหเนี่ยของเพื่อนพอ speed เต็มปุ๊บมาเร็วมากฮะสามหมื่น อ่ะ นี่คือวงจรชีวิตของ Seek นะฮะในการวิ่งตามผู้เล่น เขาจะฝึกได้แค่ไหนนะครับ เรามาติดตามกันต่อคลิปหน้าแล้วกันฮะ เอาอันนี้ออก เอาออกไงเนี่ย โอ๊ย โอ้ เฮ้ยฟ้าผ่าแรงมากฮะ เอาละผมว่าเราต้องหยุดแค่นี้ก่อน